ปลาคราฟในบ่อกระจก กาลครั้งหนึ่งนะฮะมีปลาคราฟตัวหนึ่งอยู่ในบ่อกระจก บ่อนี้สะอาด ใส และลายล้อมด้วยแสงไฟประดับ ทุกเช้าเนี่ยจะมีคนมาแวะถ่ายรูป ไอ้เจ้าปลาคราฟเนี่ยมันก็รู้สึกภูมิใจที่ใครๆก็พูดว่ามันดูมีคุณค่า จนมาวันหนึ่งนะฮะเกิดไฟดับในเมือง ไม่มีคนมา ไม่มีแสง ไม่มีเสียง ไอ้เจ้าปลาคราฟเนี่ยมันจึงว่ายไปที่ขอบบ่อ แล้วมองเงาของตัวเอง เงาที่มันเคยภูมิใจกลับจางหาย มันก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า คุณค่าของข้าเนี่ยอยู่ที่ตัวข้าหรือว่าอยู่ที่แสงสะท้อนกันแน่ ในขณะเดียวกันนะฮะก็มีปลากลางทุ่งไม่รู้ปลาอะไรนะฮะที่ว่ายอยู่ในบ่อน้ำขุ่นๆนะฮะมันก็ยังว่ายน้ำต่อไปเหมือนเดิม แม้ไม่มีใครมองเห็นมันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคนฉลาดในยุคนี้นะฮะอย่าไปหลงกับภาพสะท้อนในโซเชียลนะฮะแล้วก็ไม่วัดค่าตัวเองจากยอดไลค์หรือว่าแสงของคนอื่นนะฮะแต่ควรจะถามตัวเองเสมอว่า ฉันยังมีคุณค่าในวันที่ไม่มีใครเห็นหรือเปล่า วันนี้นะฮะคุณใช้ชีวิตเพื่อสะท้อนแสง หรือเพื่อสะท้อนแสงของตัวเอง